คอมเมนต์สนั่นแชร์คลิปสุดอบอุ่นต่ายทิม พาน้องพิพิมทานข้าวพร้อมหน้า เป็นภาพครอบครัวที่น่ารักสุดๆ และก็ทำเพื่อลูกสาวจริงๆค่ะ เมื่อล่าสุดผู้ใช้งาน TikTok ได้แชร์คลิปโมเมนต์ระหว่างนักแสดงสาวต่ายชุติมาและทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 พาน้องพิพิมลูกสาวมาทานอาหารที่ร้านอาหาร และก็มีการถ่ายภาพเซลฟี่ด้วยกัน 3 คนพ่อแม่ลูกด้วยล่ะค่ะ และช็อตสุดท้ายต่ายนั้นก็ได้เดินมาส่งน้องพิพิมเดินแยกลงบันไดเลื่อนไปกับคุณพ่อ หลังจากคลิปเนี่ยได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้น ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆดีใจที่ได้เห็นภาพโมเมนต์อบอุ่นของครอบครัว เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ดีต่อใจจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ